สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับวิชาคณิตศาสตร์และสถิติเพื่องานอาชีพนะคะ หน่วยที่สี่แล้วเรามาพบกันเรื่องค่ามาตรฐานนะคะ โดยอาจารย์ภัททิยาพีงามค่ะ สอนระดับชั้นปวสทุกสาขาวิชาของวิทยาลัยเทคโนโลยีประจวบคีรีขันธ์นะคะ สาระการเรียนรู้ของหน่วยที่สี่ก็คือ หนึ่ง ต้องการรู้ค่ามาตรฐานนะคะ แล้วก็สมบัติของค่ามาตรฐานนะคะ จุดประสงค์ก็คือ หนึ่ง ต้องมีความเข้าใจเกี่ยวกับค่ามาตรฐาน สอง สามารถนำความรู้เกี่ยวกับค่ามาตรฐานไปใช้ประโยชน์ได้นะคะ แล้วก็อาจารย์นะคะได้แปะลิงก์วิดีโอคลิป YouTube นะคะ ให้นักเรียนเข้าไปศึกษาแล้วก็มีเว็บไซต์เข้าไปศึกษาได้เลยนะคะ ต่อมานะคะคำว่าค่ามาตรฐานอาจารย์ก็จะบอกข้อมูลมาชุดหนึ่งแล้วนักเรียนลองวิเคราะห์ดูนะคะว่าสิ่งที่อาจารย์กล่าวถึงเนี้ยเป็นค่ามาตรฐานแล้วเขาต้องการศึกษาอะไรนะคะ เขาบอกว่าค่ามาตรฐานนะคะเป็นการเปรียบเทียบข้อมูลของตัวแปรทั้งสองค่าขึ้นไปว่ามีความแตกต่างกันมากน้อยเพียงใดนะคะ จากกลุ่มข้อมูลที่มีค่าเฉลี่ยเลขคณิตและค่าส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเท่ากัน หรือจากข้อมูลชุดเดียวกันสามารถทำได้โดยตรง เช่น ถ้าค่าเฉลี่ยเลขคณิตและส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานของจำนวนโทรทัศน์สีขนาด ยี่สิบเอ็ด นิ้ว และขนาด ยี่สิบห้า นิ้ว ในเดือนที่ผ่านมาของบริษัทขายเครื่องใช้ไฟฟ้าแห่งหนึ่ง มีค่าเท่ากัน จิระเป็นพนักงานขายโทรทัศน์สีของบริษัทแห่งนี้ ถ้าเขาขายโทรทัศน์สีขนาด ยี่สิบเอ็ด นิ้ว และขนาด ยี่สิบห้า นิ้ว ในเดือนที่ผ่านมาได้จำนวน สิบ เครื่อง และ สิบห้า เครื่องตามลำดับ จะสรุปได้ว่าเขามีความสามารถในการขายโทรทัศน์สีขนาด ยี่สิบห้า นิ้วได้ดีกว่านะคะ แต่โดยทั่วไปแล้ว ข้อมูลต่างกลุ่มกันมักมีค่าเฉลี่ยเลขคณิตและค่าส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานไม่เท่ากัน ดังนั้นการเปรียบเทียบค่าของข้อมูลต่างกลุ่มกัน จึงจำเป็นต้องมีการแปลงค่าของข้อมูลที่ต้องการเปรียบเทียบให้มีเป็นค่ามาตรฐานก่อนนะคะ ถ้าค่ามาตรฐานของตัวแปรใดสูงกว่า ก็แสดงว่าค่าตัวแปรนั้นมีตำแหน่งที่ดีกว่า ทั้งนี้นะคะ เมื่อแปลงทุกๆค่าตัวแปรของข้อมูลทุกชุดไปเป็นค่ามาตรฐานแล้ว จะได้ค่าเฉลี่ยเลขคณิต ของค่ามาตรฐานที่มีค่าเป็นศูนย์และส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานของค่ามาตรฐานนี้จะมีค่าเป็นหนึ่งเสมอนะคะ อ่า เมื่อเราพูดถึงเรื่องค่ามาตรฐานแล้วจะพูดถึงกราฟนะคะ อันที่หนึ่งก็จะเป็นเส้นโค้งปกติหรือโค้งระฆังคว่ำนะคะ ก็คือส่วนโค้งความถี่ที่มีค่าเฉลี่ยเลขคณิต ค่ามัธยฐานและฐานนิยมอยู่ในตำแหน่งเดียวกัน ก็คือตำแหน่งที่มีค่าสูงสุดนั่นเองนะคะ โดยที่ค่าเฉลี่ยเลขคณิตเท่ากับค่ามัธยฐานและค่าฐานนิยมค่ะ ต่อมานะคะ เส้นโค้งเบ้ไปทางขวาหรือทางบวกนะคะ คือเส้นโค้งที่มีความถี่มีความชันอยู่ทางด้านขวา ด้านขวานะคะ คือด้านนี้เนาะ ค่าเฉลี่ยเลขคณิตมีค่ามากที่สุด นี่ ฐานเลขคณิตอยู่ตรงนี้ อันนี้นะคะ รองลงมาเป็นฐานนิยม รองลงมาเป็นมัธยฐานนะคะ มัธยฐาน และสุดท้ายเป็นฐานนิยมนะคะ อันนี้ โอเคนะคะ ต่อมาถ้าเส้นโค้งเบ้ไปทางซ้าย หน้าตาจะเป็นแบบไหนเอ่ย อ่ะ เขาบอกว่าเส้นโค้งที่เบ้ไปทางซ้ายหรือทางด้านลบ คือเส้นโค้งที่มีความถี่ที่มีความชันอยู่น้อย อยู่ทางด้านซ้าย ฐานนิยม ฐานนิยมจะมีค่ามากที่สุด รองลงมาเป็นมัธยฐานและค่าเฉลี่ยเลขคณิตจะมีค่าน้อยที่สุด นี่มากที่สุดอยู่ตรงนี้ รองลงมา แล้วก็ค่าน้อยที่สุดนะคะ ตามรูปเลยนะ ต่อมาเส้นโค้งปกติจะมีความโด่งมากหรือน้อยขึ้นอยู่กับการกระจายของข้อมูล อ่ะ มันคืออะไร เขาบอกว่าถ้าเส้นโค้งปกติจะมีความโด่งมากหรือโด่งน้อยขึ้นอยู่กับการกระจายของข้อมูลดังนี้ค่ะ หนึ่ง ถ้าข้อมูลมีการกระจายมาก เส้นโค้งปกติจะมีความโด่งน้อย หรือค่อนข้างแบน ข้อมูลส่วนมากจะกระจายจากค่ากลาง สอง ถ้าข้อมูลกระจายน้อย เส้นโค้งจะโด่งมาก ข้อมูลส่วนมากจะจับกลุ่มใกล้ค่ากลางได้ดีกว่านะคะ มันจะตรงกันข้ามเนาะ ถ้ากระจายมากโด่งน้อย ถ้ากระจายน้อยโด่งมากนะคะ เส้นโค้งปกติจะมีความโด่งมากหรือโด่งน้อยนะคะ ขึ้นอยู่กับการกระจายของข้อมูลเนาะ จากภาพนักเรียนก็จะเห็นว่า ข้อมูลที่มีการกระจายน้อย กราฟเส้นกราฟก็จะโด่งมาก ส่วนข้อมูลที่มีการกระจายมาก เส้นกราฟก็จะโด่งน้อย ตามลำดับลงไปนะคะ เส้นโค้งปกติจะมีความโด่งมากหรือโด่งน้อยขึ้นอยู่กับการกระจายของข้อมูล ในกรณีที่ต้องการเปรียบเทียบค่าของข้อมูล ตั้งแต่สองชุดขึ้นไปนะคะ แต่ไม่สามารถนำค่าของข้อมูลมาเปรียบเทียบกันได้โดยตรง เช่น สุภา สอบวิชาคณิตศาสตร์ได้ สามสิบหก คะแนน วิชาภาษาอังกฤษสอบได้ สามสิบเก้า คะแนน เราไม่สามารถสรุปได้เลยทันทีได้เลยว่า สุภาทำวิชาใดวิชาหนึ่งได้ดีกว่า แม้คะแนนเต็มจะเท่ากันนะคะ เพื่อให้มีการเปรียบเทียบความถูกต้องจึงมีการแปลงคะแนนดังกล่าวให้เป็นค่ามาตรฐานหรือคะแนนมาตรฐานนะคะ แล้วจึงนำค่ามาตรฐานมาเปรียบเทียบกันได้ โดยพิจารณาคะแนนมาตรฐานวิชาใดมีค่ามากกว่า ถือว่าวิชานั้นทำได้ดีกว่าหรือเก่งกว่านะคะ ค่ามาตรฐานหรือค่าคะแนนมาตรฐานคืออะไร เป็นค่าที่บอกให้เราทราบความแตกต่างระหว่างค่าของข้อมูลนั้น กับค่าเฉลี่ยเลขคณิตของข้อมูลชุดนั้นว่าเป็นกี่เท่าของส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน เราใช้สัญลักษณ์ว่า Z score นะคะ แทนค่ามาตรฐาน คะแนนมาตรฐาน โดยมีสูตรคำนวณดังนี้นะคะ Z score เท่ากับ x ลบมิวส่วนซิกมานะคะ หรือ Z score เท่ากับ x ลบ x bar ส่วนซิกมานะคะ โดยกำหนดให้ Z คือค่ามาตรฐานหรือคะแนนมาตรฐาน x คือคะแนนดิบที่ต้องการแปลงให้เป็นคะแนนมาตรฐานนะคะ มิวหรือ x bar คือข้อมูลเฉลี่ยของชุดข้อมูลนั้นๆ ซิกมาหรือ Z score นะคะ คือส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานของชุดข้อมูลนั้นนะคะ อ่ะ ค่ามาตรฐานหรือคะแนนมาตรฐาน ค่ามาตรฐานใช้ในการเปรียบเทียบค่าคะแนนของข้อมูลที่ได้มาจากข้อมูลต่างชุดกัน ว่ามีความแตกต่างกันอย่างไรนะคะ โดยการเปลี่ยนคะแนนดิบของข้อมูลทั้งสองชุดนั้น ให้เป็นค่ามาตรฐาน แล้วจึงนำมามามาเปรียบเทียบกันนะคะ จากตัวอย่างที่หนึ่งเขาบอกว่านายพิรมสอบวิชาคณิต สอบวิชาอังกฤษได้เจ็ดสิบสองคะแนน ถ้าการสอบครั้งนี้หากค่าเฉลี่ยเลขคณิตได้หกสิบคะแนน ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานห้าคะแนน อยากทราบว่าค่ามาตรฐานของคะแนนสอบของนายพิรมคือเท่าไหร่นะคะ วิธีทำเลยเหมือนโจทย์ตัวอย่างของนายไพโรจน์เลยนะคะ จากสูตร Z score เท่ากับ x ส่วนมิวหารซิกมานะคะ แทนค่า x ด้วย เจ็ดสิบสอง คะแนนที่เขาบอกมา เจ็ดสิบสอง นะคะ แทนค่ามิวก็คือค่าเฉลี่ยเลขคณิต คือ หกสิบ และค่ามาตรค่าส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานซิกมานะคะ แทนด้วย ห้า เนาะ ก็ Z score จะเท่ากับ เจ็ดสิบสอง ตามสูตรเลยนะคะ เจ็ดสิบสอง ลบ หกสิบ หาร ห้า จะมีค่า Z score เท่ากับ สองจุดสี่ ดังนั้นนะคะ ค่ามาตรฐานของคะแนนสอบของนายพิรมจึงมีค่าเท่ากับ สองจุดสี่ นะคะ ตัวอย่างที่สองนะคะ ถ้าค่าเฉลี่ยเลขคณิต และส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานของจำนวนยอดขายสินค้านะคะ มีหน่วยเป็นเครื่องนะ ในเดือนธันวาคมของพนักงานขาย ในแผนกเครื่องใช้ไฟฟ้าของบริษัทแห่งหนึ่งนะคะ พัดลม ตู้เย็น แล้วก็โทรทัศน์เนาะ ค่าเฉลี่ยเลขคณิตอยู่ที่ เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบ และ แปดสิบห้า ส่วนค่าเบี่ยงเบนมาตรฐานอยู่ที่ สิบหก สิบห้า แล้วก็ ยี่สิบ นะคะ ธเนศพนักงานขายคนหนึ่งของแผนกในเดือน ธันวาคม เขาขายพัดลม ตู้เย็น และโทรทัศน์ได้จำนวน แปดสิบ เจ็ดสิบ และ เก้าสิบ ตามลำดับ อยากทราบว่าธเนศจะขายสินค้าได้กี่ ชนิดใดได้ดีที่สุดนะคะ วิธีทำก็แทนค่าเลยจากสูตร Z score เท่ากับ x ลบมิวส่วนซิกมานะคะ จำนวนจำนวนยอดขายพัดลม แปดสิบ เครื่องนะคะ มิวแทนด้วย เจ็ดสิบห้า ซิกมาแทนด้วย สิบหก นะคะ จะได้คำตอบ Z score ค่าที่หนึ่งก็คือขายพัดลมก่อนเนาะ แปดสิบ ลด เจ็ดสิบห้า ส่วน สิบหก จะมีค่า ศูนย์จุดสามหนึ่ง การขายตู้เย็นนะคะ เจ็ดสิบ เครื่องแทนด้วย มิวก็คือ เจ็ดสิบ ซิกมาคือ สิบห้า คำตอบที่ได้คือ ศูนย์ นะคะ และทีวีนะคะ โทรทัศน์ เก้าสิบ เครื่อง คำตอบที่ได้คือ ศูนย์จุดห้า นะคะ ดังนั้นค่ามาตรฐานที่ที่คำนวณได้นะคะ นายธเนศขายพัดลมได้ดีที่สุด รองลงมาคือขายโทรทัศน์ และขายตู้เย็นค่ะ